กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูแอน ParentCoach คอร์สที่ 5 แล้ว หลังจากที่เราพบกันมาทั้งหมด 4 คอร์สค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่ถามครูแอนมาเยอะมากถึงเรื่องของการกำกับวินัยค่ะ คราวนี้ล่ะค่ะ เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของการกำกับวินัย คราวนี้ไม่ใช่แค่เชิงบวกนะ แต่ของครูแอนเป็นวินัยบวกบวกบวก ซึ่งจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถที่จะกำกับวินัยลูกได้และความสัมพันธ์กับลูกก็ยังดีต่อกันด้วยค่ะ เราสามารถที่จะกำกับวินัยลูกโดยที่ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกับลูกและได้รับความร่วมมือจากลูกด้วยค่ะ มาเรียนกับครูแอนนะคะ Happy Discipline 101 มหัศจรรย์วินัยบวกบวกบวกค่ะ คอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่นี่ที่เดียวที่ SkillLane แห่งนี้ มาเรียนกันเรียนกันเร็วๆ bye bye แล้วพบกันรักนะจุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ ครูแอนจากเพจครูแอน ParentCoach ที่ปรึกษาด้านเด็กวัยรุ่นและครอบครัวค่ะ วันนี้สิ่งที่ครูแอนนำมาฝากนะคะ ก็คือในเรื่องของหนังสือค่ะ หนังสือที่ครูแอนเป็นผู้เขียนเองนะคะ หนังสือเลี้ยงลูกด้วยหัวใจก็คือหนังสือเล่มนี้นี่เองนะคะ หนังสือเล่มนี้ค่ะครูแอนเขียนเมื่อปี 2558 นะคะ เป็นการรวบรวมบทความที่ครูแอนได้เขียนลงเอาไว้ในเพจคิดเมซอนคิดนะคะ ซึ่งเป็นเพจแรกค่ะที่ครูแอนได้ เขียนแล้วก็ได้รวบรวมบทความทางด้านการเลี้ยงลูกต่างๆนะคะ แล้วก็เขียนบทความขึ้นมาเอง ซึ่งบทความต่างๆเหล่านี้ค่ะก็เป็นบทความที่ครูแอนเขียนจากการที่ครูแอนเนี่ยได้กลับมาทำความเข้าใจตัวเองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการเรียนรู้ และก็รูปแบบของการเลี้ยงลูกเนี่ยค่ะ เป็นในรูปแบบของ สิ่งที่ครูแอนอยากจะเป็น สิ่งที่ครูแอนอยากจะส่งต่อให้กับลูกจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่ครูแอนเนี่ยได้รับมรดกมาจากการเลี้ยงดูที่ผ่านมาของพ่อแม่นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าที่ผ่านมาในยุคของเราพ่อแม่เนี่ยนะคะ ยุคของเราพ่อแม่ซึ่งตอนที่เป็นเด็กนะคะ ในยุควัยนั้นเนี่ยค่ะพ่อแม่ของเราเนี่ยค่ะก็ให้ความใส่ใจกับการทำงานนะเพราะว่าจำเป็นที่จะต้องทำงานหาเงินเลี้ยงลูกนะคะ พ่อแม่ของครูแอนเนี่ยก็มีลูกทั้งหมด 7 คนนะคะ ซึ่งก็มีความเหนื่อยยากลำบากในการที่จะส่งลูกให้เรียนหนังสือ แน่นอนค่ะก็อาจจะมีความใกล้ชิดกับลูกที่น้อยลง และก็ส่งผลต่อการเลี้ยงดูทำให้พวกเราเนี่ยค่ะเติบโตขึ้นมาในรูปแบบที่ ในบางครั้งเองเราก็อาจจะไม่ชอบใจวิธีการเลี้ยงดูของพ่อแม่ ในสมัยนั้นนะคะที่อาจจะมีในเรื่องของการดุการตำหนิหรือการมีเวลาให้กับเราที่น้อยเกินไปแบบนั้นนะคะ หนังสือเล่มนี้คือเลี้ยงลูกด้วยหัวใจเนี่ยค่ะเป็นหนังสือที่ครูแอนเนี่ยอยากจะเขียนออกมาแล้วก็พยายามที่จะติดต่อหาสำนักพิมพ์นะคะก็โชคดีที่ได้ทางด้านของสำนักพิมพ์ Rich เนี่ยค่ะที่มาช่วยในการพิมพ์ออกมาให้เป็นรูปเล่มเพราะครูแอนก็ได้บอกกับทางสำนักพิมพ์ว่าปัจจุบันนี้เองเนี่ยในเรื่องของหนังสือเลี้ยงลูกเนี่ยไม่มีหนังสือเลี้ยงลูกแนวนี้คือแนว spiritual นะคะคือแนวการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้กลับมาทำความเข้าใจตัวเองนะคะแล้วก็เลี้ยงลูกออกไปในแบบที่เราเป็นจริงๆนะซึ่งตรงส่วนเนี้ยทางสำนักพิมพ์ Rich เนี่ยค่ะก็เห็นความสำคัญแล้วก็ช่วยครูแอนพิมพ์หนังสือเล่มนี้ออกมาแล้วก็ได้กระจายขายไปตาม ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะ คราวนี้เองเนี่ยครูแอนก็อยากจะกลับมาพูดถึงเรื่องของหนังสือเล่มนี้ เพราะอะไรจริงๆไม่ใช่จะขายหนังสือนะแต่เป็นเพราะว่าครูแอนเนี่ยได้กลับมาดูสารบัญนะคะหนังสือเล่มนี้แล้วคนก็มีความชอบมากๆเลยนะอยากจะนำมาแบ่งปันสำหรับคุณพ่อคุณแม่บางท่านที่ยังไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะเพราะว่าสารบัญตรงส่วนนี้เราจะไม่เคยเห็นในเรื่องของหนังสือเล่มไหนที่เขียนในลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวครูแอนจะเล่าให้ฟังว่า สารบัญเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยก็อยากจะอธิบายก่อนว่าหนังสือเลี้ยงลูกด้วยหัวใจเนี่ยค่ะ คำโปรยของหนังสือเล่มนี้ก็จะพูดว่าเลี้ยงลูกไม่ได้อยู่ที่เทคนิค แต่อยู่ที่หัวใจรักของความเป็นแม่ วันนี้คุณอยู่กับลูกทั้งตัวและหัวใจแล้วหรือยังนะคะ หลายๆ ครั้งเองแม้แต่ตอนช่วงที่ครูแอนเนี่ยเป็นคุณแม่มือใหม่ครูแอนก็มองหาเทคนิคที่จะมาใช้ในการกำกับวินัยลูกในการที่จะหาเทคนิคในการที่จะพูดคุยกับลูกในบางครั้งเราก็ไม่เข้าใจลูกเราก็พยายามหาเทคนิคหาวิธีการจะใช้วิธีไหนจะใช้คำพูดไหนดีกับลูกนะหรือว่าเราจะใช้ วิธีการยังไงดีนะที่จะสื่อสารกับลูกในการที่จะรับมือหรือว่าจัดการกับพฤติกรรมแบบนี้ของลูกนะคะลูกนั่งอยู่ที่โต๊ะอย่างเงี้ยสั่นขาดิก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 เนี่ยเราจะทำยังไงกับลูกดีนะเราก็พยายามจะหาเทคนิคหรือวิธีการในการไปจัดการพฤติกรรมลูกนะคะแต่หลังจากที่ครูแอนเนี่ยได้กลับมาค้นพบแล้วก็ทำความเข้าใจตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยนะคะควรค้นพบว่าการเลี้ยงลูกไม่ได้อยู่ที่เทคนิคนะคะแต่อยู่ที่หัวใจรักของความเป็นพ่อแม่นะคะเมื่อเราเข้าใจว่าความเป็นพ่อเป็นแม่ของเด็กคนหนึ่งคืออะไร เราก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องจัดการพฤติกรรมของลูกอีกเพราะว่าลูกของเราจะกลายเป็นเด็กดีขึ้นมาทันทีเลยค่ะนะการเป็นเด็กดีไม่ได้หมายความว่าเป็นเด็กที่พ่อแม่ให้ความรักให้ความเอาใจใส่แล้วก็เป็น Mr. Yes ทุกเรื่องหรือว่าตามใจลูกไปซะทุกอย่างแบบนั้นไม่ใช่นะคะ แต่การที่ลูกเป็นเด็กดีก็เพราะว่าเด็กทุกคนเป็นเด็กดีอยู่แล้วค่ะเพียงแต่พ่อแม่มองให้เห็นว่าความดีงามที่อยู่ในตัวเขาแล้วก็ ฉายแสงส่องลงไปให้เขารู้ว่านี่แหละหนูมี น้ำใจนะเพราะว่าหนูแบ่งปันของให้กับเพื่อนนะหนูเนี่ยมีทักษะในการแก้ไขปัญหานะเห็นไหมเนี่ยหนูรู้จักแก้ปัญหาแบบนี้นะคะคือเด็กๆเนี่ยมีทักษะต่างๆอยู่ในตัวเองอยู่แล้วค่ะทุกเขาเนี่ยเป็นเด็กที่พร้อมสมบูรณ์แล้วก็ดีอยู่ในตัวเองทุกคนอยู่แล้วเมื่อเรามองเห็นและเราฉายชวนแสงลงไปเขาก็จะมองเห็นคุณค่าภายในของตัวเขาเองเช่นนี้นะคะคราวนี้มาดูค่ะว่าเพราะอะไรครูแอนถึงชอบในเรื่องของตัวเลี้ยงลูกด้วยหัวใจหนังสือเล่มนี้นะมี หัวข้อหรือว่าชื่อบทต่างๆเนี่ยซึ่งน่ารักมากๆเลยนะคะซึ่งครูแอนก็เลยอยากจะนำมาพูดแล้วก็นำมาแบ่งปันในคลิปนี้ค่ะนะคะซึ่งหลังจากที่เราฟังชื่อหัวข้อไปบางครั้งเราอาจจะเกิดการปิ้งอะไรขึ้นมาบางอย่างในเรื่องของการเลี้ยงลูกก็ได้นะคะว่าโอ้ นี่แหละคือการเลี้ยงลูกจริงๆเลยนะคะและการเลี้ยงลูกจริงๆเนี่ยนะเป็นความสุขอย่างที่สุดแล้วก็เป็นความสนุกอย่างที่สุดนะคะเมื่อเราเลี้ยงลูกถูกวิธีนะคะเราจะไม่ต้องทะเลาะกับลูกและเราจะมีความสุขในการเลี้ยงลูกจริงๆลูกก็จะมีความสุขแล้วก็มีความรักไปกับพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะคะลองมาดูค่ะบทที่1นะคะครูแอนตั้งชื่อว่าเรามีกันและกัน เรามีกันและกัน ลองดูว่าเมื่อเราได้ยินสิ่งที่ครูแอนพูดแล้วเนี่ยเราเห็นภาพอะไรคะ เรามีกันและกันนะคะเวลาไปเดินตลาดเราก็เดินไปด้วยกันแล้วเราก็ยิ้มแล้วเราก็หัวเราะสนุกไปด้วยกันเวลาเราไปบิงซูไปกินบิงซูกันเราก็นั่งจิ้มใช้ช้อนคนละช้อนจิ้มช้อนจิ้ม บิงซูด้วยกันค่ะแล้วก็แย่งกันกิน มีความสุขมีความหัวเราะสนุกไปด้วยกันค่ะเราไปเดินเที่ยวเราก็เดินจูงมือกันค่ะเรามีกันและกันไม่ใช่การนั่งอยู่ข้างๆกันแล้วก็เล่นมือถือกันคนละเครื่องนะอย่างนั้นไม่ใช่เรามีกันและกันค่ะนะคะลองกลับมาดูว่าณเวลานี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีกันและกันอยู่กับลูกตรงหน้าจริงๆหรือเปล่าหรือเวลาที่เรามองเห็นหน้าลูกเราก็มองเห็นการบ้านเวลาที่เรามองเห็นหน้าลูกเราก็มองเห็นว่าเล่นเกมอีกแล้วน่าหงุดหงิดจริงๆนะหรือว่าเวลาเรามองเห็นหน้าลูกเราก็มองเห็นว่าโอ๊ยลูกทำไมไม่ไปล้างชามสักทีนะเนี่ยนี่นะคะลองดูว่าเรามีกันและกันเสมอหรือเปล่าเวลาที่เราเลี้ยงลูกนะคะลองกลับไปหาโมเมนต์นี้ให้เรากับลูกมีกันและกันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะมาดูบทที่2ค่ะความสุขตรงหน้า ความสุขตรงหน้าก็คือสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยแหละค่ะลูกของเราที่กำลังยิ้มแย้มแจ่มใส เดินเข้ามาหาเราแล้วบอกว่ามาเล่นด้วยกันสิมาเล่นด้วยกันสินั่นแหละคือความสุขตรงหน้านะคะไม่ใช่พอลูกเดินมาหาเราบอกว่ามาเล่นด้วยกันไหมคุณแม่คุณแม่ก็บอกว่า รออีก5นาทีแม่ทำงานให้เสร็จก่อนนู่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 นไปเล่นตรงนู้นเลยและเสียงเบาๆด้วยอย่าเงียบด้วยเอ้ยอย่าดังด้วยนะ ตรงนี้นะเราจะทันมองเห็นความสุขตรงหน้าของเราหรือเปล่านะคะลูกเนี่ยนำความสุขมาให้กับพ่อแม่ทุกคนทุกวันเรามองเห็นความสุขตรงหน้าหรือเปล่าหรือเรามองเห็นว่าเป็นความน่ารำคาญน่าเบื่อน่าหงุดหงิด ไร้เดียงสาหรือว่าโอ๊ยยุ่งยากจริงๆอย่างนี้นะคะลองมองดูว่าเรามองเห็นความสุขตรงหน้าของเราทุกวันหรือเปล่าที่ลูกนำพามาให้กับเรานะคะ มาดูข้อที่3ค่ะต้นแบบของลูกอยู่ที่บ้านค่ะต้นแบบของลูกอยู่ที่บ้านเด็กๆเติบโตมาเป็นผ้าขาวนะคะเริ่มต้นคือมาแบบใสค่ะคือเธอมาแบบที่เธอไม่ได้มี เจตนารมณ์อะไรที่จะมา ทำให้คุณพ่อคุณแม่หงุดหงิดหรือเจตนารมณ์อะไรที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่โกรธนะคะไม่มีเจตนารมณ์อะไรเด็กๆของเด็กๆเลยไม่มีที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นเด็กเกเรทำให้พ่อแม่ต้องหงุดหงิดทำให้พ่อแม่ต้องเสียใจไม่มีนะคะดังนั้นเองเนี่ยเด็กๆเนี่ยเติบโตมาก็ถูกหล่อหลอมจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาซึ่งประกอบไปด้วยพ่อแม่ครอบครัวนะคะแล้วก็คนอื่นๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวเขาค่ะดังนั้นเองเนี่ยคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวเขาเนี่ยก็คือแม่พิมพ์ที่จะหล่อหลอมให้เด็กคนนี้เป็นอย่างไรนะคะถ้าแม่พิมพ์เป็นสีแดงเด็กคนนี้ก็จะมีสีแดงถ้าแม่พิมพ์เป็นสีเหลืองเด็กคนนี้ก็จะมีสีเหลืองแต่ถ้าแม่พิมพ์เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็ใส่แดงบ้างเดี๋ยวก็ใส่เหลืองบ้างเดี๋ยวก็ใส่เขียวบ้างเดี๋ยวก็ใส่ฟ้าบ้างเดี๋ยวก็ใส่ม่วงบ้างนะคะ เด็กคนนี้ก็จะมีหลากหลายสีดังนั้นเองเนี่ยพอเวลาเด็กมีหลากหลายสีแล้วบางครั้งอาจจะไม่ได้สวยงามนะคะบางครั้งก็อาจจะมีความหงุดหงิดบ้างหรืออะไรอย่างนี้นั่นก็เป็นเพราะต้นแบบที่ใส่มาถ้าคุณพ่อคุณแม่ขี้หงุดหงิดลูกก็จะขี้หงุดหงิดถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีความสุขเด็กก็จะไม่มีความสุขถ้าคุณพ่อคุณแม่มีความสุขเด็กก็จะมีความสุขถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีวินัยเด็กก็จะไม่มีวินัยดังนั้นต้นแบบของลูกอยู่ที่บ้านถ้าอยากจะให้ลูกมีพฤติกรรมที่ดีนะคะก็ปรับต้นแบบค่ะปรับต้นแบบที่หล่อหลอมเขาอยู่เปลี่ยนแม่พิมพ์นะคะเปลี่ยนแบบเลยถ้าอยากจะได้แม่พิมพ์แบบไหนอยากได้ลูกแบบไหนเปลี่ยนแม่พิมพ์ซึ่งก็คือเปลี่ยนตัวของเราเองนั่นแหละให้เป็นในสิ่งที่เราอยากให้ลูกเป็นอยากให้ลูกอารมณ์ดีพ่อแม่ต้องอารมณ์ดีอยากให้ลูก ขยันทำงานพ่อแม่ก็ต้องเป็นคนขยันทำงานเป็นต้นนะคะดังนั้นข้อที่3ต้นแบบของลูกอยู่ที่บ้านค่ะลองกลับมาดูนะคะว่าณตอนนี้ต้นแบบที่เราใส่ให้กับลูกเป็นอย่างไรเป็นแบบที่เราอยากจะให้ลูกเป็นหรือเปล่านะคะ มาดูข้อที่4ค่ะ คือ ครอบครัว คือ ครอบครัว คำว่าครอบครัวคืออะไรคะคำว่าครอบครัวก็คือภาพโดยรวมของความเป็นครอบครัวนะอธิบายไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงความเป็นครอบครัวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าพ่อแม่ลูกนะแต่มันเป็นสิ่งที่มันอยู่ตรงกลางคือความสมานสามัคคีความร่วมทุกข์ร่วมสุข ความ สัมพันธ์กันภายในครอบครัวความสนุกสนานกันภายในครอบครัวนะคะอย่างณตอนนี้ตอนกลางคืนค่ะคุณลูกก็จะมักมาชวนครูแอนเนี่ยเล่นอุโน่แล้วก็ไปชวนคุณพ่อมาเล่นอุโน่ด้วยความสนุกความสุขความรักภายในครอบครัวเนี่ยแหละค่ะที่เราเรียกว่าคือครอบครัวคำว่าคือครอบครัวเนี่ยมันจะไม่ได้แยกมาว่า นี่ลูกนี่แม่นี่พ่อ ลูกต้องทำแบบนี้เพื่อให้ แม่จะได้รักลูกนะแบบนี้นะคะมันจะมีการแยกเป็นส่วนๆคือนี่ลูกนี่แม่นี่พ่อนะคะมันก็จะไม่มีภาพของความเป็นครอบครัวนะคะความเป็นครอบครัวเนี่ยเราก็จะมีความกลมกลืนนะแล้วก็มีความราบรื่นในความสัมพันธ์ในความสุขในความรักกันค่ะลองกลับมาดูค่ะคำว่าครอบครัวของเราเนี่ยที่บ้านเนี่ยเป็นอย่างไรตอนนี้เนี่ยเป็นครอบครัวกันหรือเปล่าหรือมีแต่ว่าพ่อกับแม่ใส่ลูกอย่างเดียวคะโดยเฉพาะลูกวัยรุ่นเนี่ยค่ะ ลูกสามารถรู้สึกได้ไหมถึงความเป็นครอบครัว เขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวหรือเปล่าหรือว่าเขามักจะเป็นคนที่ถูกดุ ตำหนิอยู่เสมอๆนะคะลองกลับมาทบทวนความเป็นครอบครัวของเรานะคะแล้วก็กลับมาสมานสัมพันธ์สามัคคีความเป็นครอบครัวของเราขึ้นอีกครั้งหนึ่งใหม่ได้ค่ะ ขอฝากเอาไว้นะคะคือ ครอบครัว คือความสุข คือความรักกันนี่แหละค่ะนะคะต่อไปมาดูบทที่5ค่ะบทที่5แล้วนะ ดำรงอยู่เพื่อลูก ดำรงอยู่เพื่อลูกก็คือว่าณเวลาที่เราอยู่กับลูกเราก็อยู่กับลูกตรงนั้นดำรงอยู่เพื่อลูกเวลาที่เรานอนกับลูกค่ะใจเราก็อยู่กับลูกค่ะอย่างตอนเด็กๆที่ครูแอนเคยเล่าให้ฟังดำรงอยู่เพื่อลูกเวลาที่ครูแอนนอนกับลูกค่ะครูแอนก็ใจอยู่กับลูกเลยทั้งที่ข้างล่างครูแอนมีงานกองอีกเพียบเลยนะคะแต่ครูแอนก็ทิ้งไปเลยค่ะไม่สนใจเอาวางไว้ก่อนรอลูกหลับก่อนแล้วเราก็ค่อยตื่นแล้วก็มาทำงานใหม่นะคะดำรงอยู่เพื่อลูกของครูแอนเนี่ยเวลาที่ครูแอนพาลูกนอนเนี่ยใจครูแอนเนี่ยก็อยู่กับลูกและใจครูแอนก็ส่งไปนะคะปลอบประโลมให้ลูกหลับแม่อยากให้ลูกหลับฝันดีนะแม่ร้องเพลงให้ลูกนะขอให้ลูกนอนหลับฝันดีขอให้ลูกมีความสุขนะแล้วคนก็จะร้องเพลง Silent Night Holy Night นะคะคนก็จะร้องไปโดยที่ใจของครูแอนเนี่ยส่งไปถึงลูกแล้วก็อยากให้ลูกเนี่ยหลับสบายมีความสุขแม่รักลูกมากนะขอให้ลูกมีความสุขนะแม่ร้องเพลงเพราะๆส่งลูกเนี่ยให้นอนหลับฝันดีมีแต่ความสุขและพอลูกเนี่ยใกล้นอนคนก็จะ หอมแก้มลูกนะคะและบอกลูกว่าขอให้ลูกมีความสุขนะแม่รักลูกมากๆขอให้ลูกพบเจอแต่สิ่งที่ดีขอให้ลูกเจริญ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 นะและลูกก็จะหลับไปพร้อมกับคำอวยพรของเราค่ะและการดำรงอยู่เพื่อลูกเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่มีความสุขมากนะคะซึ่งคุณพ่อคุณแม่ทุกคนสามารถที่จะสัมผัสได้ค่ะขอเพียงแค่ณเวลาที่เขาอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยค่ะเราก็ดำรงอยู่เพื่อเขาจริงๆนะคะแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดถึงเรื่องอื่นๆที่เรากังวลค่ะเราสามารถที่จะวางเอาไว้ก่อนอยู่ตรงนั้นกับเขาจริงๆเมื่อเขาหลับแล้วค่ะเราก็ค่อยลุกขึ้นมาทำงานต่างๆของเราต่ออีกทีหนึ่ง แบบนี้แหละค่ะคือเรื่องของการดำรงอยู่เพื่อลูกค่ะและเมื่อเราดำรงอยู่เพื่อลูกได้จริงๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าการเลี้ยงลูกมีความสุขอย่างที่สุดนะคะไม่ใช่ลูกเนี่ยส่งพลังรักให้เรารัก ไม่ใช่ลูกเนี่ยส่งพลังรักให้เราอย่างเดียวเรากับลูกเนี่ย ส่งพลังรักหากันนะคะดังนั้นมันจึงทำให้ความรักเนี่ยสว่างไสวกว้างใหญ่ไพศาลขึ้นมามากขึ้นนะ ต่อไปมาดูบทที่6ค่ะคือแม่รู้สึกตัว แม่รู้สึกตัวสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะแต่ก็อาจจะบางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจซึ่งครูแอนก็คิดว่าก็ไม่เป็นไรค่ะค่อยๆฝึกไปค่ะแม่รู้สึกตัวหลายๆ ครั้งเองที่บางครั้งครูแอนดุลูกไปเนี่ยคนไม่ทันรู้ตัวนะคะในความโกรธที่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าฉันคือความโกรธเลยนะฉันเนี่ยหน้าขมวดคิ้วเลยแล้วก็เสียงดังเสียงเข้มตะโกนใส่ลูกแต่ในบางครั้งเองที่ครูแอน ทันสังเกตตัวเองเนี่ยควรจะรู้สึกว่าหน้ากำลังขมวดคิ้วนะและเสียงดังตอนนี้เราตะโกนใส่ลูกนะพอครูแอนรู้สึกตัวขึ้นมาปุ๊บเนี่ยครูแอนก็จะหยุดนะคะแล้วก็ พูดกับตัวเองว่าตอนนี้ฉันกำลังโกรธนะฉันกำลังโกรธซึ่งการโกรธเนี่ยเราไม่ควรที่จะพูดกับลูกต่อนะคะเราก็ควรที่จะหยุดแล้วก็บอกกับลูกบอกว่าตอนนี้แม่กำลังโกรธแม่ไม่พร้อมจะคุยกับลูกตอนนี้แล้วนะคะเพราะจะทำให้เราทะเลาะกันมากขึ้นดังนั้นแม่จะขอหยุดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอแม่พร้อมแล้วค่อยกลับมาดังนั้นการที่แม่รู้สึกตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นเรื่องที่พ่อแม่ต้องค่อย ฝึกตัวเองเราไปเรื่อยๆนะคะว่าเอ๊ะณตอนนี้เนี่ยเรากำลังรู้สึกอะไรนะคะณตอนนี้เรากำลังคิดอะไรความรู้สึกเนี่ยไม่ใช่ตัวเรานะคะความรู้สึกโกรธไม่ใช่ตัวเราเมื่อเรารู้ เราจะสามารถที่จะหยุดความโกรธไว้ได้ทันนะ พูดผิดจริงๆครูแอนก็ไม่ได้อยากจะพูดว่าเราหยุดความโกรธแต่ให้เรารู้ทันความโกรธนะคะรู้ว่าตอนนี้เรากำลังโกรธ แต่ความโกรธเป็นความรู้สึกแต่ตัวเราเองเรารักลูกแบบนี้นะคะให้แยกกันแบบนี้นะคะเอาความโกรธวางไว้แต่ความรักลูกของเรากลับมาพูดคุยกับลูกอีกครั้งหนึ่งค่ะนะผ่านไปแล้วค่ะ6บทเป็นไงเริ่มสนุกหรือยังแน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่จะไม่เคยได้ยินชื่อบทความเหล่านี้ในหนังสือเลี้ยงลูกข้างนอกโดยทั่วไปนะคะเพราะว่าหนังสือเลี้ยงลูกข้างนอกโดยทั่วไปโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในเรื่องของเทคนิคในการกำกับวินัยในการจัดการพฤติกรรมลูกนะคะหรือว่าเป็นเทคนิคในการที่จะ พาให้ลูกเรียนเก่งพาให้ลูกมีทักษะต่างๆนะคะซึ่งในบางครั้งเองเนี่ยเราก็หลงลืมนะคะในเรื่องของการที่เราอยู่กับลูกด้วยการตื่นรู้เราอยู่กับลูกด้วยการดำรงสติและก็เราอยู่กับลูกด้วยความเป็นพ่อแม่อย่างแท้จริงค่ะ ความเป็นพ่อแม่เนี่ยมีเฉพาะคนที่เป็นพ่อกับแม่ที่จะรู้เท่านั้นนะคะและแน่นอนค่ะไม่ว่าเราจะอ่านหนังสือเล่มไหนก็ไม่มีทางที่จะเหมือนกับความเป็นพ่อแม่ของเราจริงๆนะคะลองทำตามวิธีที่แวนพูดในหนังสือนี่แหละค่ะ ทุกท่านจะสามารถสัมผัสถึงความรักและความเป็นพ่อแม่ของเราได้จริงๆนะคะมาดูข้อที่7ค่ะค้นหาตัวเองของลูกนะคะค้นหาตัวเองของลูกในวัยเด็กเองค่ะก็คือว่าเด็กยังพึ่งพิงพ่อแม่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเส้นทางของเด็กๆในการเติบโตไม่ใช่เติบโตเพื่อมาเติมความฝันหรือความต้องการที่ขาดหายของพ่อแม่ในวัยเด็กนะคะพ่อบางคนอยากจะเป็นนักฟุตบอลพอเวลาโตมาแล้วก็เลยให้ลูกเป็นเล่นฟุตบอลและให้ลูกเนี่ยพยายามที่จะไปเป็นนักฟุตบอลในขณะที่บางทีลูกอาจจะไม่ชอบนะคะแม่บางคนอยากจะเป็นหมอก็พยายามจะผลักดันให้ลูกเนี่ยไปเรียนเป็นหมอเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะแบบนี้นะคะหรือแม่บางคนชอบเล่นเปียโนในวัยเด็กๆอยากจะเล่นเปียโนแต่ปรากฏว่าที่บ้านไม่มีตังค์ให้เรียนเลยผลักดันลูกให้ลูกว่าไปเรียนเปียโนสิมันดีนะนะคะลองกลับมาดูว่าเรานะคะได้ให้ลูกเนี่ยค้นหาตัวเองของลูกหรือเปล่าเด็กทุกคนเนี่ยค่ะมีเส้นทางเดินของตัวเองนะคะ เขาจะใช้คำว่าในแง่ของการที่เด็กเนี่ยจะมีสปิริตของตัวเองมีจิตวิญญาณมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะซึ่งเขาจะรู้ค่ะว่าเขาอะเกิดมาในบนโลกนี้เนี่ยเพื่อมาทำอะไรนะเด็กแต่ละคนจะมีเส้นทางของตัวเองเพื่อที่จะมาใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะคะอย่างที่เขา มีความสุขนะคะและมาทำภารกิจอะไรบางอย่างบนโลกใบนี้นะคะดังนั้นเองเนี่ยค่ะก็นำพาให้ลูกเนี่ยค้นหาตัวเอง ของลูกเนี่ยเจอนะคะโดยที่บางครั้งโอเคเราอาจจะมีการพาให้ลูกเนี่ยไปฝึกกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้นะคะแต่ก็ลองดูค่ะว่าค่อยๆดูว่าในที่สุดแล้วเนี่ยลูกชอบกิจกรรมอะไรนะแล้วก็สนับสนุนเส้นทางนั้นให้กับลูกนะคะอย่าเอาความฝันของพ่อแม่เนี่ยไปให้กับลูกเนี่ยเป็นความฝันของลูกนะคะเพราะว่าลูกเองก็มีความฝันของเขาเหมือนกันนะคะแล้วมันเป็นงานพัฒนาการเป็นภารกิจของเขาซึ่งถ้าเขาทำไม่สำเร็จเนี่ยก็จะทำให้เกิดความ มีความภาวะในใจมีความภาวะวิตกกังวลภาวะความไม่สบายใจอะไรหลายๆอย่างคือมันเป็นงานพัฒนาการที่เขาจำเป็นต้องทำที่จะต้องค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเองเด็กที่หาเอกลักษณ์ของตัวเองไม่เจออัตลักษณ์ของตัวเองไม่เจอเนี่ยค่ะก็จะต้องตามหาสิ่งนี้ไปตลอดชีวิตนะคะและพอบางคนเนี่ยตามหาไม่เจอเนี่ยเขาก็จะมีความทุกข์แล้วก็จะไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตทำงานไปก็ทำงานไปแบบหุ่นยนต์นะคะทำงานไปเพื่อที่จะมีเงินกินเงินใช้ไปทุกๆวันแต่เขาไม่ได้มีความสุขนะคะดังนั้นเองเนี่ยการค้นหาตัวเองของลูกเป็นสิ่งสำคัญที่พ่อแม่ทุกคนต้องช่วยเหลือให้ลูกได้ค้นพบเส้นทางเดินของตัวเองนะคะ บทที่8ค่ะแรงบันดาลใจนะ การที่เด็กจะค้นหาอัตลักษณ์ของตัวเองเนี่ยในบางครั้งเนี่ยก็ต้องการแรงบันดาลใจซึ่งก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่พ่อแม่เองเนี่ยแหละค่ะเป็นส่วนหนึ่งเองที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกได้ด้วยเช่นกันอย่างเช่นพ่อแม่เนี่ยเป็นพ่อแม่ที่มีความสุขอารมณ์ดีพ่อแม่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใช้ชีวิตอย่างอารมณ์ดียืดหยุ่นกับการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะหรือแม้แต่พ่อแม่เนี่ยค่ะ มีทักษะในการแก้ไขปัญหาดีมักจะมาเล่าวิธีการแก้ไขปัญหาที่สร้างสรรค์ให้กับลูกเนี่ยก็พ่อแม่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกเนี่ยค่ะได้เติบโตมาและใช้ชีวิตที่มีความสุขแบบพ่อแม่เช่นกันขณะเดียวกันในวัยรุ่นเองเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีการไปต้องการที่จะค้นหาแรงบันดาลใจจากข้างนอกนะคะในช่วงวัยรุ่นแทนที่เราจะเอาเวลาไปทะเลาะกับลูกค่ะก็ไปช่วยลูกเนี่ยค่ะในการที่จะสนับสนุนให้ลูกเนี่ยได้ค้นพบนะคะได้ค้นพบแรงบันดาลใจของเขาซึ่งอาจจะมาจากบุคคลที่มีชื่อเสียงต่างๆนะคะซึ่งเมื่อเราเนี่ยได้รู้ก็อาจจะช่วยเขาในการที่จะหล่อหลอมนะคะให้เขาเนี่ยได้ดึงภาพด้านที่ดีของแรงบันดาลใจหรือโมเดลของเขาตรงนี้ออกมาเพื่อที่จะหล่อหลอมให้เขาเนี่ยได้เกิดบุคลิกลักษณะที่สร้างสรรค์นะคะซึ่งจะช่วยให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จและมีความสุขต่อไปในอนาคตค่ะ มาดูข้อที่9ค่ะมองอย่างลึกซึ้งนะคะ มองอย่างลึกซึ้งมองอย่างลึกซึ้งแปลว่าอะไรเราไม่ใช่มองเห็นเด็กตรงหน้าเป็นการบ้านแต่มองให้เห็นเด็กคนนั้นจริงๆเด็กที่เป็นลูกของเราจริงๆเด็กคนที่ อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเขารักเราจริงๆเพราะว่าเขามีแค่เราพ่อและแม่สองคนสองตาของเขามองเห็นเฉพาะพ่อและแม่ดวงใจของเขาทั้งดวงมีแต่พ่อและแม่ทั้งตัวเขาทุกส่วนเลยสิ่งที่เขาทำต่างๆล้วนแต่ส่งความรักให้พ่อแม่เราได้มองเห็นสิ่งนี้หรือเปล่านะคะ เหมือนอย่างที่ในบทหนึ่งของเจ้าชายน้อยที่เขียนนะคะที่เป็นโค้ดคำคมสำคัญเลยสำหรับเจ้าชายน้อยนะคะสิ่งต่างๆ ไม่อาจสามารถมองเห็นได้ด้วยตาแต่สามารถสัมผัสได้ด้วยหัวใจสิ่งนั้นก็คือความรักเนี่ยแหละค่ะนะคะดังนั้นถึงต้องมองอย่างลึกซึ้งเวลาที่เรามองเห็นลูกนะคะมองเห็นลูกของเราที่กำลังยิ้มให้กับเรานะคะไม่ใช่มองเห็นการบ้านของลูกว่าลูกยังทำการบ้านไม่เสร็จไม่ใช่มองเห็นหน้าลูกปุ๊บได้ยินเสียงคุณครูมาว่าลูกไม่รับผิดชอบงานบ้านนะคะหรือแม้แต่ว่าพอมองเห็นหน้าลูกปุ๊บอ้าวเสื้อทำไมถึงเลอะทำไมเคลอะขนาดนี้แบบนี้นะคะ มองอย่างลึกซึ้งค่ะมองให้เห็นเด็กตรงหน้าเราจริงๆมองให้เห็นความรักที่ลูกส่งมาให้กับเราทุกๆวันค่ะ บทที่10คือเรื่องของการฟังอย่างแท้จริงค่ะการฟังอย่างแท้จริงไม่ใช่การฟังในสิ่งที่เป็นคำพูดที่ลูกพูดอย่างเดียวนะคะแต่เป็นการฟังสีหน้าท่าทางอารมณ์ความรู้สึกหรือสิ่งที่ลูกต้องการที่จะบอกกับเราจริงๆนะคะการฟังอย่างแท้จริงเนี่ยเริ่มต้นจากการเงียบค่ะไม่พูดเลยนะคะแล้วก็เพียงแค่ฟังลูกไปแบบนั้นแหละค่ะนี่แหละคือการฟังอย่างแท้จริงการฟังโดยที่ไม่ต้องสอนการฟังโดยที่ไม่ต้องช่วยการฟังโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นแค่ฟังแค่ฟังแค่ฟังแบบนี้แหละคือการฟังอย่างแท้จริงนะคะซึ่งในส่วนของวัยเด็กเล็กเองเนี่ย เมื่อเรารับฟังเขาอย่างแท้จริงเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะระบายสิ่งต่างๆที่หงุดหงิดขับข้องใจของเขาเนี่ยออกมาและเมื่อเขาระบายสิ่งต่างๆออกมาแล้วเนี่ยอย่างสมบูรณ์เนี่ยตัวเขาก็จะกลับมาเป็นเด็กดีเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าในวัยเด็กเองเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่อารมณ์ของเด็กก็จะมีความหงุดหงิดมีความงองแงเพราะว่าพัฒนาการสมองส่วนอารมณ์เนี่ยกำลังทำงานอย่างเต็มที่นะคะและพัฒนาการทางด้านสมองส่วนคิดยังไม่สามารถที่จะเข้าไปดูแลได้อย่างเต็มที่ดังนั้นก็บางทีเด็กอาจจะร้องไห้งองแงเสียใจที่พ่อแม่ไม่ซื้อของเล่นให้นะคะเราก็เพียงแค่ฟังเขาอยู่ตรงนั้นแหละนะรับรู้ว่าเขาเสียใจรับรู้ว่าเขาอยากจะได้ของเล่นแต่เราก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะรับฟังเขานะคะและนี่คือการฟังอย่างแท้จริงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราบอกว่าโอ๊ยของเล่นที่บ้านมีเยอะแล้วไม่เอากลับบ้านกลับบ้านเอาอยากจะร้องไห้ใช่ไหมอ่ะร้องไห้ตรงนี้ไปเลยอ่ะแม่จะนั่งฟังอยู่ตรงนี้แหละอยากร้องก็ร้องไปเลยอ่ะแม่จะรอ ก็ร้องให้พอใจไปเลยนะแบบนี้นะคะนี่ไม่ใช่การฟังอย่างแท้จริงนะเพราะว่ามันมีในลักษณะของการประชดประชันในลักษณะของการที่มีน้ำเสียงออกไม่พอใจออกไปนั่นคือเรายังไม่ได้เข้าใจเด็กมากเพียงพอและจึงทำให้เราไม่สามารถที่จะฟังลูกอย่างแท้จริงได้ค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะทั้งหมด10บทนะคะสำหรับหนังสือเลี้ยงลูกด้วยหัวใจนะคะซึ่งครูแอนก็มีความสุขมากๆในการเขียนหนังสือเล่มนี้ขณะเดียวกันก็มีความสุขมากๆนะคะที่ ตรงส่วนของ หัวข้อสารบัญเนี่ยที่ครูแอนนำมาพูดให้ฟังเนี่ย เป็นการครอบคลุมนะคะในเรื่องของการเลี้ยงลูกในเชิง spiritual นะคะในการเลี้ยงลูกเชิงตื่นรู้ค่ะซึ่งจะช่วยทำให้พ่อแม่เนี่ยค่ะมีความสุขกับการเลี้ยงลูกจริงๆมีความสุขกับการเป็นพ่อเป็นแม่ของเด็กคนหนึ่งจริงๆเพราะว่าครูแอนมีความรู้สึก แล้วก็มีประสบการณ์ของความสุขในการเลี้ยงลูกมาแล้วครูแอนก็อยากจะแบ่งปันความสุขนี้ให้กับพ่อแม่ทุกคนนะคะ ซึ่งพ่อแม่หลาย ๆ คนที่ได้มาโค้ชกับครูแอนหรือว่าได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นเข้ามาว่าเขาหายปรี๊ดไปเลยภายในวันเดียวเลยนะคะ แล้วก็เขาอ่านทวนหนังสือเล่มนี้อยู่บ่อย ๆ เพื่อที่จะใช้เวลาอยู่กับลูกได้อย่างมีความหมายและก็มีความสุขค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูแอนก็ขอฝากไว้ค่ะ เลี้ยงลูกด้วยหัวใจค่ะ การเลี้ยงลูกด้วยหัวใจไม่ได้อยู่ที่เทคนิคค่ะ แต่อยู่ที่หัวใจรักของความเป็นพ่อแม่ วันนี้คุณอยู่กับลูกทั้งตัวและหัวใจแล้วหรือยัง ถ้ายังค่ะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เป็นเรื่องง่ายๆค่ะ ครูแอนทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ วันนี้กลับมาเลี้ยงลูกด้วยหัวใจกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ ครูแอน ParentCoach ที่ปรึกษาด้านเด็กวัยรุ่นและครอบครัว กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ